ครับ
หกงวดครับ
หกงวดแล้ว โอ้หกงวดนี่ถือถือโต๊ะตรงเลยบ่ครับหรือว่าถือลักษณะแบบใดครับ
แต่จังซี่ล่ะครับไอ้ก็ก็ก็คือว่ากำลังเทียผมเห็นเป็นเก้าสองแต่มันก็ออกสองเก้าจังซี่ล่ะครับส่วนมากเป็นเลข
อ๋อหมายถึงว่าไปกลับคือไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แบบว่าเพิ่นถือมาจังไดจังหวัดเพิ่นว่าถือมาหลายงวดแล้ว
โอ
อืม้ โอเคครับ
ครับผม
ครับ
ครับกราบนมัสการครับหลวงพี่
ครับผม
ครับสิมาว่างเลขของงวดวันที่สิบหกแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
ครับสำหรับตัวเลขของวันที่สิบหกนี่หลวงพี่นี่ให้มาที่เดินดีตลอดนะครับตามที่เฮ็ดมานะครับ
ไอ้เนี่ยเป็นไอ้ของหลวงพี่จะเป็นเลขธูปกับเลขจอมปลวกตัวบ่ได้อั่นคำนวณอิหยังนะครับ
อ๋อเป็นเลขธูปเลขจอมปลวก
แม่นแม่น
ครับ
ก็เข้ามานี่หกงวดติดแล้วครับส่วนมากสิเป็นเลขล่างเลขสองตัว
ส่วนมากสิเป็นเลขลางเนาะ
ครับ
ครับหลวงพี่หลวงพี่หยังเนาะนี่ครับหลวงพี่อยู่อำเภอใดจังหวัดใดเนาะครับผมขออนุญาตใส่น้ำแสงอหย่างดีเนาะครับผม
ไอ้หลวงพี่เสกครับ
หลวงพี่เสกเนาะ
ครับอยู่หนองคาย
อ๋อหลวงพี่เสกเป็นเลขธูปบ่ครับ
แม่นครับเลขธูปกับไอ้เลขภูเขาจอมปลวกนะครับ
อืมเลขธูป
แม่น
ครับผมแล้วก็เลขจอมปลวกภูเขาเนาะ
ครับงวดงวดบางอย่างเนี่ยจุดได้สองเก้าห้าแล้วก็เลขจอมปลวกกันก็ไอ้ศูนย์เก้าสองครับ
โอ้ครับผมเป็นเป็นการเฮ็ดพิธีเอาบ่ครับคือจังใดครับผมหรือว่าลักษณะการเฮ็ดนะครับ
จะไปไหว้เพิ่นธรรมดานะครับเพราะว่าอั่นก่อนผมไอ้ก่อนหลวงพี่สิมาบวชนี่ไปเช่าบ้านอยู่นี่นะ
ครับ
ไปเช่าบ้านอยู่บัดนี้เจ้าที่เพิ่นก็พอซื่อๆเจ้าที่เพิ่นดีอะนะก็เลยขอเลขเพิ่นก็เพิ่นก็ให้ถูกมาก็หกงวดติดแล้วตั้งแต่ย้ายเข้าไปอยู่หั้นนะ
โอ้อยากสิแบ่งปันให้ เอฟ ซี บ่ครับหมายถึงว่าเขาไปอยู่เนี่ยก็ขอขอขอจอมปลวกขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ก็เพิ่นก็ให้มาตลอดเลย
แม่นครับตั้งแต่มื้อเข้าไปอยู่เลย
อืมสรุปแล้วนี่เพิ่นให้เป็นลักษณะแบบใดครับเป็นเลขความฝันหรือว่าเป็นเลขธูป
เป็นเลขธูปเลยครับกับเลขอยู่จอมปลวกเลยเฮาสิเบิ่งเอาหั้นนะแต่ว่า
โอ้
ขึ้นไปเบิ่งนี่บ่เห็นดอกมีแต่หลวงพี่แหละที่เห็น
โอ้หลวงพี่ที่เห็นคนเดียว
ครับแม่น
ครับผมตอนสำหรับเลขธูปนี่คันจุดนี่ส่วนมากสิจุดของมื้อใดครับผมสิจุดวันที่เท่าใดในการจุดแต่ละงวดนะครับ
ไอ้วันโกนครับ
อ๋อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อ๋อสิเน้นวันโกนวันพระนี่บ่จุด
แม่นครับก็คือว่าสมมติว่ามื้อนี้มื้อนี้สิบสี่ค่ำไหว้ไหว้ยามมื้อแลงประมาณห้าห้าโมงแลงหกโมงแลง
ครับ
ไหว้พวกไอ้เครื่องเซ่นพวกไอ้น้ำแดงเนี่ยบักพร้าวแล้วก็กล้วยเนี่ยอย่างนี้นะ
ครับ
ก็บอกกล่าวเพิ่นก็แค่นั้นก็บ่ได้มีมีพิธีหยังหลายครับ
อ๋อครับผมประกาศจุดขอเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าสิบสี่ค่ำนี่มันมันสิแข็ง
ครับ
มันสิแข็งวันไอ้สิบห้าค่ำนี่ก็คือว่ามันเป็นวันพระใหญ่ก็สิขอบ่ได้อย่างนี้นะครับ
ครับเราเราธูปงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นี่หลวงพี่จุดแล้วบ่ครับผม
จุดมาแล้วครับ
ครับตัวใดเนาะครับพ่อได้พ่อได้ฝากไป เอฟ ซี เพิ่นค่าได้เพิ่นนำไปวิเคราะห์ลงทุนบ่ครับผม
เพิ่นให้มาไอ้ศูนย์สี่ศูนย์ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ครับผมศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์นี่หลวงพี่ให้เน้นเป็นตัวใดครับตามที่เคยถือมานะครับผมส่วนมากที่เพิ่นให้นะครับ
เลขธูปนี่ผมเพิ่งมาจุดเอาวังไอ้น่าจะแม่นงวดงวดบางยานี่ครับงวดบางยากับงวดก่อนนี่ละมั้งน่าจะน่าจะจุดได้ประมาณงวดสองงวดนี่แหละแล้วก็นอกจากนั้นก็คือว่าเลขจอมปลวกเบิดเลยนะครับ
อ๋อสรุปคือว่าอยากให้ เอฟ ซี เน้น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 ไปหนักที่เลขจอมปลวกเป็นหลักแม่นบ่ครับ
ครับผมแม่น
จอมปลวกภูขาวนี่สำหรับงวดวันที่สิบหกนี่หลวงพี่เห็นแล้วบ่ครับสำหรับจอมปลวกขอแล้วบ่ครับผม
ได้มาแล้วครับ
มีมีตัวใดเนี่ยครับผมนะครับ
สิมีไอ้เลขไอ้ไอ้สี่ห้าครับ
สี่ห้าครับผม
เนี่ยเจ็ดสาม
เจ็ดสามครับ
แล้วก็คันหลวงพี่บ่ว่าผิดก็สิเป็นหนึ่งห้านะครับ
หนึ่งห้า
แม่น
ครับมีสามชุดนี่บ่ครับหรือว่ามีเพิ่มเติมบ่ครับหรือจังใดที่เห็นในจอมปลวกนะครับที่เพิ่นให้
ก็คันว่าเติมก็ก็สิเป็นเจ็ดศูนย์ไปจังซี่นะครับ
อืมเจ็ดศูนย์
ครับ
ครับผมสมมติเพิ่นสิให้เป็นล่างบ่ครับหรือเป็นบนครับสำหรับจอมปลวกภูเขานี่ครับ
ส่วนมากสิเป็นเลขไอ้ไอ้เลขล่างครับ
สมมติจะเป็นล่างเนาะเน้นเน้นไปล่าง
แม่นครับ
เน้นล่างไว้เลยครับผมงวดงวดก้อนนี้ก็เข้าเป็นล่างคือกันบ่ครับเข้าสองเก้าเข้าตัวใดครับงวดก่อนที่ขอที่เห็น
เขาเรียกล่างครับสองเก้าตัวเดียวโดดเลย
ครับ
แม่นก็คือว่าเลขธูปนี่จุดมาได้ไอ้สองเก้าห้าแล้วก็ไอ้เลขจอมปลวกนี่เลขภูขาวนี่ก็คือว่าหลวงพี่เห็นเป็นศูนย์เก้าสอง
จอมปลวก ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะกับเลขธูป
อืมครับผม
ชนกันพอดีนะกับเลขธูปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ครับผมครับครับคือว่าจอมปลวกนี่แต่แต่ขอตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่นี่จักงวดแล้วครับเว้าอยู่นี่นะครับเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นยังคาใจอยู่ครับเพิ่นอยากนำไปลงทุนนำครับ
หกงวดครับ
หกงวดแล้ว โอ้หกงวดนี่ถือถือโต๊ะตรงเลยบ่ครับหรือว่าถือลักษณะแบบใดครับ
แต่จังซี่ล่ะครับก็ ก็ ก็คือว่ากำลังเทียผมเห็นเป็นเก้าสองแต่มันก็ออกสองเก้าจังซี่ล่ะครับส่วนมากเป็นเลข
อ๋อหมายถึงว่าไปกลับคือไปกลับโตกลับโตหยังแน่เนาะเห็นซะว่าเห็นหนึ่งห้าก็อาจสิเป็นหาหนึ่งก็ได้ประมาณนั้นสิแม่นบ่ครับ
ครับผม
แต่ให้มาน้อยโตอยู่ครับมาให้มาสี่ห้าเจ็ดสามหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นี่ก็ถือว่าบ่หลายโตแล้วเป็นเลขที่ เพ่งแล้วก็แนมเห็นในจอมปลวกที่ ที่เห็นขึ้นมาเลยแม่นแม่นบ่ครับในจุดนี้
แม่นครับหลวงพี่สิเห็นเลยแล้วคนอื่นคนอื่นบ่สามารถเห็นได้แต่ขนาดไอ้โยมแฟน ตั้งแต่ข้าวหลวงพี่บ่ทันได้มาบวชก็คือว่าหลวงพี่เป็นโยมอยู่เรื่องนั้น
อ๋อครับ
มีแฟนยิงไปอีกตัวนึงจังซี่นะ
อ๋อแต่แต่แต่ของโยมผู้หญิงนี่เพิ่นเห็นแล้วบ่ส่วนมากสิบ่ค่อยเข้าแต่คำว่าหลวงพี่เห็นนี่ส่วนมากสิเข้าเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น ก็คือว่ากำลังเทื่อนี่
อืม
สิเห็นเป็นเลขตัวเดียวเลย คือจังงั้น ไอ้ไอ้เลขไอ้อิหยังก็หนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับหนึ่งเจ็ดงวดวันก่อน
หนึ่งเจ็ด เห็นเป็นเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลยจังซี่นะหลวงพี่สิเห็นผู้เดียวแต่ว่าโยมแฟนนี่สิเห็นไปไปอีกจังหนึ่ง นี่นะ
อ๋อครับผมนะครับสรุปว่า
ไอ้
ครับผม
งวดที่ไอ้ไอ้อิหยังก็แปดหกหนึ่ง
ครับ
ล่างหนึ่ง หลวงพี่ได้มาหนึ่ง หนึ่งสามแปด
ครับ
หลวงมาหนึ่งสามแปดมันออกแปดหกหนึ่งเนาะ
ครับแม่นครับแปดหกหนึ่งหัวนั้นหกหนึ่ง
เลขล่างหลวงพี่ได้หนึ่งเจ็ด
ครับ ก็มาเข้า
งวดนั้นก็
เขามาเข้าหนึ่งเจ็ด
ครับแม่น
โอ้
กำลังจะให้เลขล่างตัวเดียวเลยคือจังงั้น งวด ที่แล้วพูดมันออกอย่างเจ็ดสองสองเจ็ดน่ะหลวงพี่ก็ได้มาเจ็ดสองตัวเดียวเลยตัว
โอ้สาธุนำ เอฟ ซี เด้อครับผมนะครับหลวงพี่นะครับมีไงหลวงพี่มีเส้นบ่บ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นเลขคำนวณเนาะ
จังว่า
ครับ
เห็นเหตุไอ้ไอ้นี่แหละโอ้ผมก็อยากกันเพิ่นน่ะมันเลี้ยวนะครับ
โอ้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจังใดเนาะหลวงพี่เนาะถ้าเกิดว่า เอฟ ซี เพิ่นมีโชคนำก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีแฮงคือจังใดก็ข้าเพิ่นอยากสิสมทบทุนในการก่อสร้างวัดวาอารามก็เข้าคอยเว้ากันทีหลังเนาะหลวงพี่เนาะในเรื่องตัวเลขตัวนี้ก็ค่อย
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นสินำไปลงทุนบ่ลงทุนเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับแม่น
ก็หามาไว้เป็นแนวทางผู้ละคนเพิ่นมักนำกันเพิ่นก็สิได้แต่ว่าหนึ่งห้านี่ก็เป็นตัวเลขกระแสอยู่ครับหนึ่งห้านี่ค่อนข้างที่สิดังอยู่หลายสำนักหลายอาจารย์ปล่อยออกมากันหนึ่งห้า ก็มาตรงกับของหลวงพี่อยู่นะครับแต่สี่ห้าเจ็ดสามเจ็ดศูนย์นี่ก็ยังพอได้อยู่เพราะว่าตัวเลขหลายๆสำนักเพิ่นก็ว่างมากก็บ่ค่อยเห็นปานใดสี่ห้าเจ็ดสามสี่ศูนย์
ไอ้
แต่ก็เลขทูปก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่ก็บ่แน่เนาะหลวงพี่เนาะ
ครับแม่นไอ้ ไอ้เจ็ดห้านี่หลวงพี่ให้ไปยัง
เจ็ดห้าบ่บ่มีครับหลวงพี่ครับ
เออแม่นอยากอยากเน้นไอ้เลขตัวนี้นะเน้นไอ้เลขไอ้สี่ห้าพวกสี่ห้าพวก ศูนย์สี่เนี่ย
ครับผมคือว่าหลวงพี่ให้เน้นตัวใดครับผม
ไอ้สี่ห้ากับศูนย์สี่นี่นะครับ
อ๋อที่เหลือก็ศูนย์สี่ก็คือว่าเลขธูปก็ศูนย์สี่เนาะ
ประมาณ แม่นครับ
ครับผมนะครับผมสี่ห้าศูนย์สี่
ก็เอาไปลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งแล้วโยมเทื่อมันเข้า
ครับผมก็บ่เป็นหยังครับเป็นแนวทางเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับผม
ครับมีหยังสิฝากไปถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นรับชมอยู่บ่ครับหลวงพี่เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเอาเสียงลงเลยบ่ครับนี่
ข้างล่างหลวงตาฝากข้างบนเด้อเพิ่นนี่
ครับผม
เออฝากข้างบนจักสุดหนึ่งเด้อให้ไป เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งกันมันเข้างวดหน้าก็จังมาติดตามเอา
ครับเพราะว่างวดนี้ครับหลวงพี่บ่ให้ลงเสียงก็งวดนี้อาจจะบ่ได้ลงนะครับผมถ้าว่าหลวง
ตัวลงลงลงโลดโลดครับลงโลดลงโลด
ลงเลยบ่ครับ
ตัวนี้ เออบอกคนแล้วล่ะคันสิเปิดตัวก็ลงโลด คันมันเข้าจะได้ติดตามกันต่อไปแม่นบ่ล่ะ
โอ้ ครับผมนะครับตอนนี้ผมก็ได้บันทึกเสียงแล้วเด้อผมขออนุญาตเอาเสียงลงนะครับหลวงพี่แต่ว่าหลวงพี่อนุญาตให้เอาเสียงลงแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่น
ครับผมนะครับผมขออนุญาตเอาเสียงลงเด้อครับ เอฟ ซี นะครับผมถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้หลวงพี่อนุญาตแล้วสำหรับหลวงพี่เสกนะครับเนาะใส่น้ำใส่น้ำว่าหลวงพี่เสกเนาะครับผม
แม่นแม่น
ครับหลวงพี่เสกนะครับเลขธูปศูนย์สี่ศูนย์นะครับจอมปลวก
เดี๋ยวหลวงพ่อ เดี๋ยวหลวงพ่อสิฝากข้างบนเด้อบัดนี้
ครับของหลวงพ่อฝากกับบนหลวงพ่อ
อยู่นำกันนี่ล่ะอยู่นำกันนี่ล่ะ
ครับผมเพิ่นได้มาจากไหนครับตัวเลขของหลวงพ่อที่เพิ่นสิฝากอยู่ครับ
แล้วเลขสูตรเลขคำนวณนี่ล่ะ
นะครับเนาะสำหรับหลวงพ่อ
มันเป็นเลขบนกับเลขล่างอยู่แล้ว
โอ้อ่ะครับผมครับได้ครับผมอ่ะหลวงพ่อประสิทธิ์บ้างตัวไหนเนาะครับ
เดี๋ยวนะ
เอฟ ซี ก็เตรียมจดเด้อ
ข้างบน ให้ข้างบนให้ศูนย์สามสี่ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สามสี่ศูนย์สี่สามครับผม
สองตัวกับสี่สามสามสี่มีแค่นี้แหละนะ
สี่สามสามสี่
เออนี่เน้นบนอย่างเดียวบ่บ่ล่างนะ
เน้นเลยเนาะ
ครับครับครับเน้นบนอย่างเดียว
โอ้ครับผม เอฟ ซี ได้ครับของกะว่าไงก็เป็นของหลวงตาอยู่ในวัดของหลวงพี่เสกเนาะ
แม่นแม่นแม่นอยู่นำกัน
ครับผมรายละเอียดจังไดถ้าเกิดว่ามีโศกจังไดก็ค่อยอันนี้เด้อครับหลวงตาหลวงพี่ครับผมเพราะว่าทางช่องเขาก็เป็นแนวทางเนาะบางเทีเพิ่นเห็นเพิ่นก็อาจจะบ่ซื้อก็มีเป็นไปได้ก็เฮาก็อย่าไปฟันธงในตรงนั้นเนาะเพิ่นอาจสิมักหรือบ่มักก็อยู่ใน เอฟ ซี เพิ่นเนาะครับหลวงพี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
ครับถ้าเกิดว่ามีโชคมีจังไดก็ค่อยเฮาค่อยอันเดินทางไปหากันก็ได้ครับบ่ไกลบ่ไกลดอกคันโควิดหายแล้วนะครับหรืออาจสิโทรไปอีกวันหน้าก็ได้เนาะครับหลวงพี่
ครับผมครับ
ครับก็ต้องขอกราบนมัสการหลวงพี่เด้อนะครับที่มาเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ผู้สุชนนะครับผมนะครับ
ครับผมครับ
ครับสาธุครับหลวงพี่
ครับ